กดลบไปเลยบ่
สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง อันผู้ใดเดินทางกลับบ้าน ไปเที่ยวปีใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยสุขุทุกคน ขอให้รักษาสุขภาพไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะตอนนี้กำลังหนาวบ้านนอกเนาะหนาวแห้งมาเนาะพี่น้อง ยายไพก็บ่ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องอยู่บ้านเหมือนเดิมเฝ้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าหลักร้อยบนแนวทางของเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่นะคะพี่น้องยายไปกะขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วร้อยบนอยู่ที่3กับ7เพิ่นเน้น7เนาะค่ะเนาะมา7เนาะค่ะ757เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น6 7กับ6เนาะ7กับ6มาโตว่าสั่นมักตัวใดก็จังพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ มักตัวใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์สมบอลชิโร่เนาะค่ะ เพิ่นเด่นมาแล้ว6กับ3เนาะจ้า6กับ3เพิ่นบอกว่า3ตัวอยู่ที่863ชุดรอง263ชุดกัน763 463 2ตัวอยู่ที่เน้น63 76และ73ข้างล่างเด่น6กับ9 96และ06ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักตัวใดก็ยังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ คันบ่ว่าศูนย์ติดดับปืนยายไพก็สิบอกว่า06ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้ว เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนจุดเดียวของแอดนิติงวดที่แล้ว57ว่าซั่นออก757เนาะค่ะ ไปเบิ่งว่างวดนี้30ธันวาเพิ่นให้หยังมาเนาะ ยายไพมักให้รุ่นเทศแบบนี้ละดีเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นคู่โต๊ดอยู่ที่86พี่น้อง860 861 868นะพี่น้องเนาะ868แต่ว่ายายไพ่อ่ะหนึ่งมาแห้งมากของยายไพ่น่าจะหนึ่งมาแห้งเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดมักแนวทางของยายไพ่ก็แคปหน้าจอกะเด่นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถามมาเนาะจ้ะบอกยายไพ่เลขเจ้าเด่นนี่หยังบางคนอาจจะบ่ทันได้เบิ่งเนาะเด่นหนึ่งหนึ่งมาแรงหนึ่งชนกัน2สูตรเนาะตัวรองคือ8เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปักหลักร้อยว่าซั่นพี่น้อง6กับ4เนาะค่ะหลักร้อยอยู่ที่6กับ4เพิ่นบอกว่าเด่น05 50รอง06 60แสดงว่า5 605 405เนาะค่ะเพิ่นจับได้ลองเบิ่งค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะค่อยจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่อยพิจารณาน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนบ้านนอกเลขเด่นเอาจับเลยมีแต้มพร้อมพี่น้อง เพิ่นให้มา05 06 55 66 066 056 256 306 2 5 265 365กัน8 086และ096ว่าซั่นเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะค่ะคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง อย่าว่าเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่า เพิ่นให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอสซูริ9ชุดชนกันแขนแขน8338อันนี้คือแนวทางลางเพิ่นพี่น้อง ถ้าแนวทางลางยายไพ่อยากจะบอกว่า8เพิ่นติดดับอาจารย์ชนพลเนาะแต่ว่าดับอาจจะมากกับถ้ามาก็จะเป็น68 78ทันทีเลยเนาะ ขอโทษขออภัยมันขึ้นตำเล่าว่าเขาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาครบบนแนวทางของแอดสบายเนาะเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องยายไพ่บ่อ่านให้เนาะค่ะ มาครบบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากะจังจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตำเล่ารุดลายเมื่อคืนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็บ่ได้อ่านให้พี่น้องโครงสร้าง2ตัวมาได้บนล่าง แนวทางของแอดคมเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จังค่อยจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ค่อยพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอด10หน่วยบน10หน่วยบนเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขดับเพิ่นมีอยู่ที่135 78เลขเด่น02 469แอดยอดเฮงเนาะค่ะ มีเพิ่นให้มาพร้อมเม็ดเดียวสุดเดียวแขนๆเนาะเลขดับเพิ่นเนาะค่ะเอาว่าไปตามสูตรมักตัวใดก็ค่อยจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นลางเด่นลางงวดที่แล้วเด่น2หลุดพระงวดนี้เด่น9ตัวเดียวแขนๆว่าสั้นพี่น้องผู้ใดมีเก่าอะไรดีค่อยแคปหน้าจอ เป็นแนวทางน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางผัดไทยวิน2ตัวกับ3ตัว อ้าวพี่น้องแคปหน้าจอข้อค้นคนสูตรเนาะค่ะเนาะชุดเด่นเพิ่นมีบ่หลายเด้พี่น้องอ้าวชุดเด่น2ตัวเดี๋ยวอ่านแต่ชุดเด่น2ตัวให้เนาะค่ะ36 32 52 34 56 54 42และ46เท่านั้นพี่น้องเอามักก็ค่อยว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่อยพิจารณาไปตามสูตรเนาะค่ะ คันอ่านผิดต้องขอโทษเด้อพี่น้อง มาสวยแน่เนาะค่ะอันแนวทางเพิ่นหายากเนาะค่ะพี่น้องทุกมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย แนวทางเพิ่นหายากหลายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลว่าซั่นพี่น้องมิสเตอร์บอลไฮมาเพิ่นบอกว่า30ธันวา66ว่าซั่นเพิ่นเน้น518 618เนาะจ้ะ2ตัวเน้นแค่18ตัวเดียวแคนๆชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลเพิ่นกลับมาใส่ชื่อเก่าแล้วเด้อพี่น้องมักก็ค่อยว่ากันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดก็ค่อยจวดจัดนำเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะค่อยพิจารณาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแอดแอมเนาะแอดแอมบอกว่าร้อยบนตัวเดียวเพิ่นบอกว่า5กับ8ถ้า8เนี่ยไปชนแนวทางอาจารย์ยื่นบ่พี่น้องถ้า8ชนแนวทางอาจารย์ยืนบ่ค่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชายนิรนามสวัสดีเด้อพี่น้องว่าซั่นเพิ่นว่าเด่นบนตัวเดียวแคนๆก็คือ6ถ้าเด่นบนตัวเดียวเน้นๆคือ6ก็น่าจะเป็น6อะไรดีพี่น้องชนกันกับแนวทางเด่นบนตัวเดียวของแอดรัชนกเนาะค่ะ มักกะพิจารณาพี่น้องเนาะ บ่มักกะผ่านเท่านั้นล่ะเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดบนเนาะชุดตัดบนเพิ่นบอกว่า49 83 93และ73เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ @JP เนาะ2ตัวล่างว่าซั่น60 63 66 80 83 86อันนี้คือแนวทางล่างเนาะคันผู้ใดมักเลขดับอาจารย์ชนะพลกะ8ดับก็เหลือแค่60 63และ66เท่านั้นพี่น้องบ่เว้ายากเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิง3ตัวบนเนาะยายไพ่จะอ่านตั้งแต่2ตัวให้เนาะค่ะ3ตัวบนพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้า2ตัวมีอยู่ที่18 48 37 19 49และ47เนาะค่ะ มักตัวใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะค่อยจวดจ้าน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสรุปล่างซุ้มกอจิตติว่าซั่น เพิ่นฟัน 81 กับ 82 ส่วน 11 12 และ 02 เป็นตัวรองเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางล่าง รวยๆ ปีใหม่สุผู้สุคนเด้อ เอฟซี ยายไพอยาก ยายไพสีอยากให้เอฟซียายไพสุผู้สุคนรวยๆ เฮงๆ กันสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเพิ่นได้บัด เพิ่นบอกว่าโชคดีปีใหม่ จักแม่นอีหยังดอกนกก็ได้ เพิ่นบอกว่า 045 459 ว่าซั่น สามตัวบนเพิ่นก็สิเป็นตัวรองอยู่ที่ 650 45 49 40 และ 50 อันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะ ไผมักแนวทางเทิงเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะ ว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็ม ชุดเต็มแอดกิจเนาะ ผู้ใดมักแนวทางของแอดกิจชุดเต็มก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ มีท่านเด่นและท่านรองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท่านเด่นและท่านรอง อุ้ยควัน ไปปิดไฟให้แม่ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดพิเศษสามตัวบนเพิ่นได้บาด ชุดพิเศษสามตัวบนแคปหน้าจอ ทำกับข้าวไว้ลืมปิดแก๊สพี่น้อง อันนี้ชุดพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์เจมส์นะ เนตรนาคาว่าซั่น อันเพิ่นให้เด่น 7 กับ 4 เนาะค่ะ งบน้อย 069 06 09 เลย อี 06 มาแฮงเด้อพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ มักตัวใดก็จั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดจิตจ๋าเน้น 59 69 89 ภาษาพี่น้อง อ่ะ อันนี้แนวทางล่างเพิ่นนะ บนล่างว่าซั่นพี่น้องค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางเลขเด่นเพิ่นแล้ว เด่นที่ 5 ว่าซั่น เพิ่นมี 69 56 59 51 569 669 ว่าซั่นพี่น้อง แอดจิตจ๋าคือกันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางหลัก 10 ล่างคนบางระจันเนาะค่ะ 10 ล่างคนบางระจัน งวดที่แล้วเข้า 8 เนาะ เพิ่นบ่ตัดให้เด้อพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นตัดแต่ในกลุ่มเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่า 3578 3578 10 ล่างตัวไหนไม่ติดดับ ถ้าติดดับก็เหลืออยู่แค่ 357 เนาะค่ะ สำหรับ 10 ล่างคนบางระจันเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า